สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ 10 ธันวาคม 2565 ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นได้แถลงนะครับเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2565 ว่ารัสเซียจะไม่ขายน้ำมันให้กับประเทศใดก็ตามซึ่งร่วมกันใช้มาตรการตรึงราคาน้ำมันดิบของรัสเซียที่ขนส่งผ่านทางเรืออยู่ที่บาร์เรลละ 60 ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ 2,077 บาทต่อบาร์เรล ทั้งนี้สมาชิกสหภาพยุโรปหรือว่า กลุ่ม EU ประกอบไปด้วย 27 ประเทศและกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของโลก 7 แห่งนะครับหรือว่า G7 ที่สมาชิกประกอบไปด้วยสหรัฐแคนาดาเยอรมนีฝรั่งเศสอังกฤษอิตาลีและญี่ปุ่นนอกจากนั้นยังมีออสเตรเลียซึ่งเข้าร่วมกับทางด้านกลุ่ม G7 ในเรื่องนี้ด้วยพร้อมใจกันประกาศมาตรการดังกล่าวซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2565 ปูตินบอกว่า ต่อไปเนี่ยมาตรการการควบคุมราคาที่ฝ่ายตะวันตกออกมานั้นมันเป็นเรื่องที่งี่เง่าและก็มีแต่จะทำลายเสถียรภาพของตลาดขณะเดียวกันรัสเซียนั้นกำลังพิจารณาลดเพดานการผลิตแต่ยังไม่มีการขยายความจากปูตินว่าปัจจุบันนั้นรัสเซียเป็นประเทศผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่อันดับ 2 ของโลกและการลดการผลิตนั้นจะลดลงปริมาณเท่าไหร่ เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนนักโทษอีกครั้งสำคัญกับสหรัฐซึ่งเรื่องนี้ปูตินก็ได้มีการพูดถึงด้วยเช่นเดียวกันโดยบอกว่าสหรัฐได้ส่งตัววิกเตอร์บูธพลเมืองรัสเซียซึ่งเป็นหนึ่งในพ่อค้าอาวุธสงครามชื่อดังที่สุดของโลกแลกกับการที่รัฐบาลของรัสเซียนั้นจะต้องปล่อยตัวทางด้านบริตนีย์ไกรเนอร์นักบาสเกตบอลหญิงชาวอเมริกันซึ่งศาลรัสเซียพิพากษาเมื่อเดือนสิงหาคม 2565 ว่าเธอรับโทษจำคุกเป็นเวลา 9 ปีฐานลักลอบนำเข้าน้ำมันกัญชาเข้าประเทศปูตินก็บอกว่าทั้งสองประเทศยังคงเจรจากันเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนนักโทษครั้งต่อไป ในประเด็นสงครามกับทางด้านยูเครนผู้นำของรัสเซียก็บอกนะครับว่ามีความเป็นไปได้ในอนาคตที่รัสเซียนั้นจะบรรลุข้อตกลงสันติภาพร่วมกับรัฐบาลยูเครนอย่างไรก็ตามรัฐบาลของรัสเซียนั้นถูกหักหลังจากเยอรมนีและฝรั่งเศสที่เป็นหนึ่งในภาคีของข้อตกลงมินแต่ตอนนี้ทั้งสองประเทศกลับเดินหน้าอัดฉีดอาวุธให้กับยูเครนเรียกว่าแบบเต็มอัตรานี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นได้ออกมาเปิดเผยความในใจถึงสถานการณ์ของโลกที่กำลังเกิดขึ้นไม่ว่าในเรื่องของความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับที่ชาติตะวันตกนั้นได้รวมตัวกันในการที่จะไปกำหนดเพดานราคาน้ำมันของทางด้านรัสเซียอยู่ที่ 60 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลรวมถึงกรณีที่ฝากฝั่งของชาติสหภาพยุโรปและนาโต้นั้นให้การอุดหนุนเรื่องของอาวุธกับทางด้านยูเครนอย่างต่อเนื่องครับ